เป็นเทคโนโลยี Machine Learning แล้วครับ เป็น Machine Learning ที่ช่วยนะครับแก้ปัญหาแบตเสื่อมไวครับ เป็นแบตเสื่อมไวของรถ EV ครับ ทุกคนอาจจะคุ้นเคยนะครับ เวลาพูดถึงแบตเสื่อมไวก็คือนึกถึงสมาร์ทโฟนของเราใช่ไหมครับ หรือแม้แต่โน้ตบุ๊กว่าเฮ้ยทำยังไงแบตมันถึงจะอยู่ได้นานนะพูดง่ายๆไม่เปลี่ยนเร็ว ไม่เสื่อมไวต้องชาร์จเต็มแค่ไหนนะครับ ต้องปรับการใช้นะ adaptive อย่างไรนะใช้จนใกล้หมดขนาดอย่างเงี้ยชาร์จได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับ แล้วเราในฐานะผู้ใช้งานเนี่ยไม่มีเวลามานั่งตรวจสอบเรื่องนี้หรอก แต่แน่นอนครับ Machine Learning เนี่ยคือสิ่งที่เข้ามาช่วยได้ครับ เป็นผลงานของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ครับ พัฒนาระบบ Machine Learning Algorithm ที่ช่วยนะ ทีนี้มันจะช่วยทั้งผู้ใช้งาน ผู้ผลิตนะครับ แล้วก็คนที่อยู่ในธุรกิจด้านยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยให้สามารถที่จะใช้ประสิทธิภาพรีดประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ในรถ EV ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แบตก็จะไม่เสื่อมไว ใช้งานได้คุ้มค่ามากขึ้นต่อการชาร์จแต่ละครั้งครับ โดยวิธีการครับจะใช้การติดตั้งอุปกรณ์ที่ส่งคลื่นกระแสไฟฟ้ามิติสูงเข้าไปในแบตเตอรี่ครับ แล้วก็ตรวจสอบการตอบสนองต่างๆ เพื่อที่จะประเมินสภาพของแบตเตอรี่ได้แบบเรียลไทม์ครับ สัญญาณไฟฟ้านั้นก็จะถูกแปลงค่านะครับป้อนเข้าไปในชุดอัลกอริทึมนะครับที่ได้ออกแบบไว้เรียนรู้แล้วก็คาดการณ์การตอบสนองของแบตเตอรี่นั้นต่อการชาร์จและการคายประจุครับ ข้อมูลเหล่านี้อัลกอริทึมที่ได้เนี่ยมันก็จะนำมาแนะนำกลับเข้าไปในสมองกลนะครับถึงรูปแบบการวิ่งนะครับการเดินรถเส้นทางในการขับขี่ การชาร์จที่อาจจะไม่ต้องเร็วหรือช้าเกินไปนะครับเพื่อให้แบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมได้น้อยที่สุดครับ เพราะคำว่ายั่งยืนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราใช้ยานยนต์ไฟฟ้านะครับแล้วก็ลดการปล่อยควัน แต่ทุกอย่างของตัวชิ้นส่วนเนี่ยมันก็ต้องยั่งยืนแล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ